โดนเลยครับผม <laughs> ตัวแรกนะตกปลา นั่นๆโดน โอเคครับนะ ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับพอดีกล้องดับเฉยเลยเมื่อกี้หาตังค์ซื้อค่าข้าวพอดีเลย
ถ้า80 หมดเลย
ได้อยู่ ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับวันนี้พานานามาพบกับหมายข้างทางอีกแล้วครับก็เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้นานาได้ชมสักกี่แต้ม ก็จะพยายามหาตัวเนี่ยครับหมายข้างทางก็มาเลาะไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันครับว่าวันนี้จะมีแต้มให้นานาได้ชมกันสักกี่แต้มครับ ไปครับผม โอเคครับนะเดี๋ยวมาลองหมาย ที่เขาลอกผักตบตรงนี้พอดีขี่มาเจอพอดีมีตัวเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองเทสดูครับ โดนเลยครับผม หลุด ไหมไม่หลุดครับ มาเลยครับตัวแรกเลยไม้เดียว อยู่เลย ปึ๊บ โอเคครับผม นะมาเลยแต้มแรกไม้แรกเลย โอเคครับผมเนี่ยฮะสภาพหมาย เขาเพิ่งลอกผักตบน่าจะได้สัก2 วันได้มั้งฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปกันครับ ได้อีกตัวแล้วครับโดนอีกตัวแล้วหลุดโอ้โห เสียดาย สองมืออย่างเงี้ย อยู่ ครับอยู่ มาครับผมแต้มที่2ไซส์ไม่ใหญ่ครับ โอเคครับผมแต้มที่2แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองดู คันพี่ไม่ไหวอะดิ โดนครับผมโอ้โห โดนครับ ไซส์สวยเลย โอ้โห ไซส์รูปโล โอเคครับน้ามาแล้ว โอ้ย ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับ นี่ฮะ ตัวมันสั้น <laughs> สั้นอ้วน แป๊บเดียวนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งแต้มที่4ละ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับไม่รู้ว่าจะมีตัว อีกหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะ ที่เจ้าถิ่นอยู่แต่เมื่อกี้ครับเขาบอกว่า <laughs> แนะนำมาครับให้มาเข้ามาตีดูครับเป็นหมายสาธารณะหมายบ่อล้างแบบฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปกันครับ <laughs> ตัวแรกนะตกปลา
มาแล้วครับ
แต่ดูไซส์ที่โอ้ยไซส์สวยอยู่ขีดได้
ประมาณ 3-4 ขีดครับ
โอเคครับผม อยู่ครับผมโหตกเอาหลุด โอ้โห ไม่ได้ทันมองครับโอ้โห ไม่ได้ทันมอง ต้องไปดูก่อนครับกบพอดีผมหันไปที่อื่นไง แล้วเห็นสายกอและสายมันตึงนะฮะ แล้วตอนแรกผมก็นึกว่ามันติดกิ่งไม้แต่ดูไปมันไม่มีกิ่งไม้ฮะ แล้วเมื่อกี้วัดตุบปลาลากมาดิแล้วหลุดตรงนี้ โอ้โหเสียดายเลยโอ้ยเหม่ออีกแล้ว ช่วงตีไปหล่นตุ๊บมันกัดเลย ฮะตามอยู่ฮะตามอยู่ ตามอยู่นะครับ วัดใกล้ๆครับวัดคันมันอ่อนเงี้ย วัดไกลไม่ค่อยติด ฮะ ขอใกล้ๆเลย อยู่นะฮะอยู่ครับผมนี่ต้องวัดใกล้ๆเลยครับผมสองมือเลยคันมันอ่อน โอเคครับมาแล้วครับแต้มนี้สวยครับ นะครับส่งเลย ต้องส่งหน่อยคันมันอ่อน ไซส์สวยเลยครับ ปักหน่อย โชว์กล้องหน่อย เนี่ยครับผม เหยื่อโอ้ไม่ได้ถ่ายอีกแล้วคิดว่าไม่มีในหมายตรงนี้เลยครับผมเนี่ยยังนั่งรถนั่งอยู่บนรถตีอยู่เลยนี่ฮะ กัดเลยค่อยๆยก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 มันมาฮะไซส์สวยอยู่ฮะ 3-4 ขีดได้ไซส์ นะครับผมแต้มที่7แล้วครับก็ดีตกปลาเสร็จก็มาขายเลย
ตัวนี้ไหม
เอาตัวใหญ่นั่นเอาไว้ใช้ด้วย
ตัวปลาเลยแยกกันซื้อปลาแล้วเลยไป
นั่นแหละนั่นพอละ
หาตังค์ซื้อค่าข้าวพอดีเลย
ถ้า80 เรื่องหมดเลย
ได้อยู่เลย
ทำปลา
ขายนะ80ก็เอาทั้งเหมาหมดอ่ะ
เอาหมดเอาหมด
หมดเลยไหม
เลย
เอาหมดเลยไหม
แล้วไปได้กันไหม80อ่ะ
เดี๋ยวให้ตะกุ้งทำปลาแดดเดียวให้
งั้นอ่ะโอเคตามนั้นครับ
เอาเนี่ย 80ไปเลย
เอาจ้างทีเดียวเลยงั้นโล80
ใส่ช่างไปเลยช่างไปเลยเนี่ยขายไปเลยโลละ 80
เทเลยแล้วกัน เหมือกมันเยอะชิบหาย
พี่กุ้งทำปลาแดดเดียวเป็นป่ะ
ไม่ยากไม่ยากดูนะครับกิโล
เดี๋ยวพี่กุ้งทำให้หน่อยดิ
เอาโล 80 ก็ดีกว่า
อันนี้ครึ่งวันนะ
6 โลเป๊ะเลย
6 โล โอเคครับผมได้มาแล้วนะครับ <laughs> ขายปลาครึ่งวัน
500
ได้มา480 บาทก็ตีเป็นประมาณ500อะครับเหมาหมดเลยป้าเขาเหมาหมดเลยโอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมวันนี้ได้ค่าน้ำมันแล้วข้าวไปก่อนนะตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว วันนี้โอเคครับครึ่งวันได้ปลา6 โล ขายไปเรียบร้อยแล้วที่สรุปไปเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวพักกินข้าวแล้วเดี๋ยวมาครึ่งวันบ่ายไม่รู้ว่าจะมีแต้มให้นานาได้ดูหรือเปล่าถ้าได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเมื่อกี้ป้าบอกแล้วว่า
ผมเยอะสุดครับ
<laughs> เดี๋ยวเอาหมดถ้าเกิดมานี่โลละ80เดี๋ยวป้าเขาบอกว่าเอามาขายอีก โอเคครับผม เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับผมช่วงบ่ายไปครับผม โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ นะครับมีฮุบอยู่ตรงนู้นนะฮะ ไปดูก่อนผมจะตีไปยังไง ติดต้นมะพร้าวนั้นเลยตรงนี้ก็เป็นสวะเวลาถ้าเกิดปลาติดแล้ว มันน่าเอาขึ้นไม่ได้ ได้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนึงฮะ ลองวัดดวงเอาแล้วกันนะฮะ อยู่ครับผมโอ้โหไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับโอ้โหกดโดนฟรีสปูน ครับ ก่อนนะกล้อง ไซส์ใหญ่ครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะเอามันขึ้นยังไงเนี่ยคือปัญหาแล้วล่ะ ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะโอ้ย ลากหมดเลยคันมันอ่อนนะฮะข้างๆ คันมัน ตอนดิ้นแล้วครับดิ้นละ โอเค ดิ้นหน่อย อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ โอ้ย ไซส์สวยเลยครับ ได้แล้วก็จะหลุดแล้วนี่ โอเคครับผมเนี่ย โชคดีที่ไม่หลุด เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ ผมเห็นมันมีเยอะนะฮะ พวกตรงนี้ แต่ปัญหาคือมันตีไม่ได้ วัดดวงเอาครับ มีตามอยู่ฮะ อยู่อีกแล้วนะครับผมอยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้วตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ไม่รู้ว่าตัวนี้จะหลุดหรือเปล่า ผมหาทางขึ้นก่อน ตรงนี้มันน่าจะน้อยกว่า โอเคครับผม มา เอ้ยอย่าดิ้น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  มาแล้วครับผมแต้มที่สอง โอเคครับไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง นี้ล่อไป7-9 ตัวแล้วครับผม เนี่ยฮะ ไปแล้วครับเหยื่อหมาน 3.5 หน่วยยอดพร้าวยอดนั้น โอ้ เนี่ยฮะยอดนั้นเลย เดี๋ยวค่อยปีนเข้าไปเอาครับเดี๋ยวตกก่อน เปลี่ยนใหม่ นี่แหละสวย อยู่ครับผมโดนครับ เห็นแล้วมันดันน้ำอยู่ เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหติดอีกแล้ว มานี่ ไซส์สวยเลยฮะ อึ๊บ มิดครับผม มิดครับ ปลาเยอะมากเลยตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งดิ้นดิเดี๋ยวมือพัง เนี่ยครับผม ส่งมิดเลย โอเคครับนะ ปีนต้นมะพร้าว ได้มาแล้วเหยื่อ โอ้ยเหยื่อหมาน โอเคครับหมายแตกเรียบร้อย หมายแตกเรียบร้อยเดี๋ยวย้ายหมายแล้วกันครับผมหมายนี้ได้3ตัว ไซส์สวยๆเลย โอเคครับผม โดนครับผม สายสวยเลย โอ้ย สายสวยเลยครับ เต็ม มิดตรงหน่อยหนึ่ง นี่ครับ มิดเลย โอเคครับผม ช่วงเย็นๆวันนี้ก็ภารกิจลุล่วงไปด้วยดี ผลงาน ปลาวันนี้น่าจะประมาณร่วมๆเกือบ20แต้มได้มั้งครับ ปัญหาคือช่วงบ่ายที่มีปัญหานะครับช่วงบ่ายปลาไม่ค่อยกัดนะครับ แล้วก็มีวัดหลุดแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ถ่าย กล้องอากาศมันร้อนไงบางทีเรากดถ่ายแล้วครับผมพอดีปลากัดปุ๊บ ปัญหาหลักเลย ดับ มาดูอีกทีอ้าวเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีช็อตที่ว่าเห็นปลาช็อตปลากัดน้อยหน่อยครับช่วงบ่ายๆนะครับ ก็วันนี้ก็โอเคครับพานักกล้องกับนันุกมาเชือด วันนี้ ผมได้อยู่ประมาณสัก13ตัว13แต้มนะครับนักกล้องได้กี่แต้มครับ
แต้มเดียวครับ
<laughs> นักกล้องแต้มเดียวตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็นานุกได้3แต้ม โอเคครับก็ดีหน่อยได้ค่าน้ำมันมา500 บาท มาแบ่งๆได้ค่ากินค่าข้าววันนี้ก็ถือว่าคุ้มหน่อยโอเคครับผม เดี๋ยวยังไงถ้านะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ฝากนะฮะกด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าไปเจอกันที่ไหน แล้วไปพบกันครับ วันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ